Action ครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
โฮชิ
I just wanna get her all alone on a mattress.
แก้ว
I just wanna have it.
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดเหมือนเดิมนะครับหรือว่าร้านธนากรฟิชชิ่งอุดรธานีนะครับแล้วก็
แล้วก็ช่องชิลฟิชชิ่งหรืออุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทาง by ธนากรฟิชชิ่งครับผม
ช่องผมก็ ช่องธนากรฟิชชิ่ง Channel นะครับส่วนอีกช่องก็ของน้องชายนะครับเดี๋ยวลงรีวิวด้วยกันนะครับผม
ครับ
นะก็วันนี้ผมมีนี่ไง คัน โฮชินะครับท่านผู้ชมได้ลงรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วแหละครับผมแต่ว่าช่วงนั้น ผมไม่มีเวลาไป ทำรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับก็ได้ไปตกปลากับแอดมินจิมนะครับผมแล้วก็ไปตกปลานี่แหละ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่า ได้ถ่ายตัวเดียวเพราะว่าแบตกล้องมันจะหมดนะครับไปทำคลิปตกปลาเก็ดตั้งแต่ตอนกลางวันนะครับผมแต่ว่า
จนมืดอ่ะ
จนมืดนะ ไม่ค่อยกินนะครับผมวันนี้เพราะว่าช่วงประมาณช่วงจากเที่ยงมาจนถึง5 โมงเย็นนะครับฝนตกทั้งวันเลยนะครับ คลิปนี้จะมาบอกว่ามีอะไรดีนะครับสำหรับคันโฮชินะครับผม คันโฮชินะที่ผมไปงัดสวายก็ไม่แนะนำให้ลูกค้า เอาไปงัดเท่าไหร่นะครับผมเน้นเป็นปลากิดดีกว่าเนาะเพราะว่า
ใช่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าคันตัวนี้จะเน้นเป็นปลาเก็ดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคันที่เบาและไวนะครับครับผม ถ้าคันตัวนี้นะครับผมจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับนี่ โฮชินะครับผม ตัวนี้จะเป็นด้ายถักนะครับผม
สวยมาก
เป็นเชือกถักอย่างดีนะครับผมดูสวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวตอนตัดผมจะซูมให้ดูนะครับเพราะว่าวันนี้ตั้งมุมกล้องแบบฟิกนะครับ แล้วก็คาดลายด้วยนะครับผมเป็นสีดำนะครับ ท่อนบนเขียนว่า Max Pro นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ Max Pro นะครับแล้วก็ ไอจุกปลายนะครับจุกปลายตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมสวยงามนะท่านแอดมินดึงดูดิ นะ ดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับแบงค์ถือว่า เป็นแบงค์ที่หนาพอสมควรนะครับผม แบงค์ที่หนาพอสมควรนะครับตัวนี้ดูสวยงามมากๆครับท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นถักด้วยด้ายอย่างดีนะครับผมถักด้วยด้ายอย่างดีแล้วก็คันตัวนี้เป็นสีเหลืองคาดดำนะครับผม
เลย
ดูสวยงามมากส่วนจุกตัวนี้นะครับ
เป็นเรซิน
เป็นอลูมิเนียมกึ่งมาอย่างดีนะครับไม่ใช่เรซินไอหัวจุกเป็นหินอ่อนอย่างดีนะครับผม
หัวจุก หินหินอ่อนไม่ใช่เรซิน
หินอ่อนอย่างดีนะครับผมเห็นสเปคแบบนี้นะครับราคา ไม่เกิน500นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดราคานะแต่ว่า คลิปแอดมินกับคลิปของผมนี่จะไปตัดคนละแบบกันนะครับผมติดตามได้เดี๋ยวผมจะเปิดชื่อช่องของ น้องชายผมนะครับแอดมินจิมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผม เป็นตูดอลูมิเนียมนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นตูดอลูมิเนียมนะครับผมผมเปิดราคาก่อนนะครับ แง้มราคาเหมือนเดิมนะครับถ้าใครเป็น FC ผมช่วงแรกๆนะครับจะรู้ดีว่าราคามันประมาณเท่าไหร่นะครับผม 2.7 เมตรนะครับ 2.7 เมตรจะอยู่ที่ราคา210 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
ไม่ถึง500เลย
210 บาทนะครับราคานี้ได้สเปคแบบนี้หาที่ไหนได้ท่านผู้ชมดูดิ งานดูสวยงามนะครับผมแล้วก็ ใครที่มีในครอบครองแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่า action สวยหรือเปล่านะครับหรือว่าสวยมากน้อยขนาดไหนนะครับผมตัวนี้นะครับ เห็นแบบนี้นะครับสเปคแบบนี้นะครับราคาแค่2เริ่มต้นที่210 บาทนะครับตัวนี้นะอาจจะไว้ตัวนี้เอาไปออกมาแล้ว อย่าหลงกันเด้อ ตัวนี้ได้เป็นปลายตันนะครับปลายตันคาร์บอนอย่างดีเลยนะครับปลายตันคาร์บอนอย่างดีนะท่านผู้ชม ปลายตันคาร์บอนแบบนี้นะผมบอกเลยว่าแข็งแรงมากนะครับท่านผู้ชมแข็งแรงแบบสุดๆนะดูดิ
แข็งแรงมาก ครบรอบไหม
โอ้ ไม่คือ
โอเค <laughs> โอ้ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นคันชิงหลิวตัวอื่นนะครับถ้าไม่ใช่รุ่นโฮชินะผมไม่แนะนำให้ไปทำนะไม่ใช่ไปถึงร้านค้าจะไปลอง test ของร้านอื่นนะครับผม
มีหักกันได้
มีหักแน่นอนนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยแต่ว่าตัวนี้นะโคตรคุ้มในราคา100กว่าบาท200เนี่ยเขาให้เป็นปลายคาร์บอนแท้มานะครับสเปคนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับท่านผู้ชมขนาดคันบางยี่ห้อนะครับพันกว่าบาทยังไม่ได้ให้ปลายคาร์บอนแบบนี้มานะครับผมเป็นปลาย solid นะครับ ปลาย solid คาร์บอนนะครับเป็นปลายเนื้องานแบบเดียวกับคัน อะไรวะ คัน UL นะครับคัน UL ที่เขาไปใช้เคาะกระพงเล็กๆนะครับผม ใช้เคาะกระพงเล็กๆนะครับตัวนี้เป็นปลายเขาเรียกว่านะครับ ปลายไหมแบริ่งนะครับปลายไหมแบริ่งผมจะขยายความหน่อยนึงนะครับผมไม่ได้มาอวยชิ้นงานหรือว่ามาอวยแบรนด์นะครับผมแต่ว่าผมถือว่าเป็นคันปาเกตที่ ทุกคนเล่นได้จับต้องได้นะครับท่านแอดมินคิดว่าไงไปตกวันนี้
ตกง่ายนะขนาดผมไม่ค่อยแบบว่าตกปลาแต่ไปลองตกครั้งแรกก็ตกง่ายปกติตกแต่สปิน
ตก ใช่แอดมินจิมตกแต่ spin นะครับผมเล่นแต่สปิวเป็นนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมให้ไปลองตกชิงหลิวนะครับก็โอเคนะครับผมแต่แอดมินจิมวันนี้ก็สามารถวัดปลาด้วยมือเดียวได้เพราะว่าคันมันเบามากนะครับมีน้ำหนักที่เบาพอสมควรนะครับแล้วก็คันโค้งสวยนะครับ action ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า action ปานกลาง แอดมินจิมว่ามัน มันแข็งเกินไปหรือเปล่าหรือว่าอ่อนเกินไปผมว่ากลางๆนะ
พอดีเวทกลาง
ผมว่าพอดีนะครับคันตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมจะไปเล่นปลานิลบ่อเหมานะครับหรือว่าไปเล่นปลานิลแข่งหรือว่าปลานิลธรรมชาติเหมาะเลยนะครับผมวัดง่ายนะครับผมส่วนมากคันบางรุ่นนะครับที่มีน้ำหนักเยอะนะครับบางคนนะครับไม่ถนัดจับสองมือแล้ววัดนะครับมันไม่ทันนะครับจังหวะทุ่นที่ตอกแล้วไหลนะครับมันวัดไม่ทันจริงๆครับมือข้างเดียวนะผมบอกเลยถ้าเป็นคันชิงหลิวนะ แต่ว่าแอดมินจิมวันนี้วัดมือข้างเดียวได้นะครับผมแต่ว่านะฮะ ที่ในคลิปผมวัดสองมือเพราะว่าผมรู้แล้วว่ามันเป็นสวายนะครับผมกลัวข้อมือมันพลิกนะครับท่านผู้ชมนะ
ตัวใหญ่มาก
ถ้าเราแบบ จังหวะที่เราวัดนะครับผมถ้าเป็นวัดด้วยข้อมือเดียวนะครับผมมันจะทิ้ง safe ไม่ทันนะครับผมเพราะวัดขึ้นมาแล้วมันจะทิ้ง safe เลยไม่ทันแต่ว่าผมวัดขึ้นมาปุ๊บพอปลามันวิ่งปุ๊บผมก็ปล่อยนะครับ ผมก็ปล่อยให้คันมันหล่นน้ำนะครับแต่ว่านะวันนี้นะครับผมสำหรับ ปลาสวายบ่อพลฟิชชิ่งปาร์คนะครับที่มันกินกลางข้างๆริมตลิ่งนะครับผมบอกเลยว่าปลาบ่อนี้ฉลาดมากนะครับพอกินรู้แล้วว่าตัวเองติดเบ็ดนะครับผมมันจะวิ่งแถออกข้างๆครับมันไม่ค่อยวิ่งออกกลางนะครับผมถ้ากินชิงหลิวข้างบ่อนะครับไม่เหมือนกินหน้าดินนะครับกินหน้าดินกินทุ่นลอยนะครับผมพอมันกินปุ๊บแล้วก็มันจะวิ่งออกไปข้างหน้าเลยนะครับถ้ามันกินแบบนั้นนะแต่ว่า ปลาบ่อพลกินสปิวข้างฝั่งนะครับถ้าเป็นปลาสวายนะครับ พอเราวัดปึ๊ก นิ่งเลยครับแล้วก็วิ่งแถออกข้างครับผมมันรู้งานนะครับเพราะว่าคนไปตกบ่อยมากนะครับปลาบ่อนี้มันรู้งานนะครับท่านผู้ชม คือแบบผมอยากมีจังหวะที่แบบโยน safe ให้ดูนะครับเพราะว่าคันตัวนี้นะผมจะบอกให้เราจะเล่น no safe ไม่ได้นะครับผมขอพูดตรงๆก่อนเพราะว่ามันเป็นคันแพ็คยาว ความแข็งแรงที่แรงต้านทานมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าคันแพ็คสั้นที่มันมีหลายท่อนนะครับเพราะว่าพวกนั้นโคนมันจะใหญ่แล้วก็แข็งนะครับเพราะว่าอัตราทดของแต่ละท่อน มันแตกต่างกันเพราะว่าพวกนั้นนะครับมันมีหลายท่อนมันจะอ้วนขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเราวัดอย่างเงี้ยเรา no safe ได้นะครับพวกนั้นแต่ว่าตัวนี้ไม่แนะนำนะถ้าเล่นยี่สกนวลจันทร์ หรือว่ากลัวหลอนๆหน่อยเจอของใหญ่ก็แนะนำใส่ safe นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตูดอลูมิเนียมนะใช่ไหมมีห่วงด้วยมีหมุดห่วงด้วยนะครับสามารถใส่
มีห่วง
safety ได้อัตโนมัตินะครับแค่เอาสาย safety ไม่มัดก็เอาตะขอคล้องเสร็จแล้วก็โอเคเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากนะครับส่วนปลายตัวนี้นะครับมีความพิเศษก็คือแบบเป็นปลายที่ไวมากนะครับ ถ้าเราไปเล่นปลานิลเราจะเข้าใจเลยว่าถ้าคันชิงหลิวที่อ่อนเกินไปนะครับบางทีนะครับ เราวัดปลานิลเนี่ยจังหวะที่เราวัดนะครับผม มันจะทำให้นะครับผม ปลายเบ็ดมันม้วนเกินไปแล้วมันจะไม่ทันปลานะครับจังหวะปลาที่กินแบบฉาบฉวยนะครับผมเคาะแล้วไหลไหลแล้วก็ถ้าวัดไม่ทันก็วางไม่ใช่ ปลานิลมันไม่เหมือนยี่สกนวลจันทร์นะครับเพราะว่ามันไม่มีปากที่เป็นจะงอยดูดเหยื่อนะครับอันนี้เป็นพื้นน้ำนะ ถ้าเป็นยี่สกนวลจันทร์มันจะดูดดูดดูดมันจะมีปากเหมือนดูดได้นะครับแต่ว่าปลานิลนะครับปากวงปากมันจะตายตัวนะครับเวลามันกินเหยื่อมันจะใช้ปากมันขบนะครับ ปากมันขบขบขบแล้วอมเหยื่อวิ่งนะครับผมมันไม่เหมือนปลายี่สกนวลจันทร์นะครับพวกนั้นพอมันดูดเหยื่อดูดดูดดูดแล้วเข้าเต็มปากเลยนะครับท่านผู้ชมกินแล้วกินเต็มปากนะครับผมถ้าเป็นพวกยี่สกกินเหยื่อก็กินเต็มปากแล้วก็วิ่งเลยนะครับแต่ว่าปลานิลมันจะใช้ปากมันขบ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 เหยื่อ เสร็จแล้วก็มันเหลือเม็ดเล็กๆมันค่อยอม แล้วค่อยถอยหลังทีละน้อยนะครับเห็นไหมจังหวะที่มันเคาะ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 ก็คือปลานิลมันขบเหยื่อนะครับ มันใช้ปากของมันขบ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 ทุ่นเราจะเคาะเคาะเคาะครึ่งสีครึ่งสีครึ่งสีและจังหวะที่มันไปก็ลงเป็นข้อเลยนะครับบางทีหายเป็นดอกทุ่นหายทั้งหางนะครับแต่ว่านะ ผมบอกเลยตัวนี้นะมันไวมากนะครับตอบสนองท่านผู้ชมที่อยากเล่นปลาเก็ดมันๆนะครับ action ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็มือใหม่เหมือนแอดมินจิมยังชอบใจนะครับท่านผู้ชม
ติดใจเลย
ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ากับผมพูดจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวดูในคลิป
ของนี้มันต้องลองอ่ะ
ก็ได้นะครับ ใช่แอดมินจิมตอนแรกก็ไม่เคยตกอันนี้ก็เคยตกแค่สปิวนะครับก็ยังชอบเลยนะครับพาไปตกปลาวันนี้นะครับผมแอดมินจิมก็ได้แต่ว่าไม่ได้งัดสวายหรอกตกปลาตะเพียนนะครับผม
ยอดมาก ครับ
ปลายมันไวมากนะครับเป็น solid carbon ฝากไว้หน่อยนะครับคันตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับผม 2.7 อยู่ที่210 บาท 3.6 260 บาทนะครับผม
จุดห้า
4.5 อยู่ที่310 บาทนะครับผมแล้วก็ 5.4 มีถึงความยาว 5.4 นะครับผม
ยาวมาก
ยาว 5.4 นะครับผมสเปคเหมือนกันทุกอย่างนะครับ430 บาทเท่านั้นนะครับ
ไม่ถึง500เลย
430 บาทเท่านั้นนะครับผมไม่ถึง500นะครับสเปคแบบนี้คันแบบนี้ได้ปลาย solid แบบนี้ท่านผู้ชมหาที่ไหนได้ครับแล้วก็เป็นปลายแบริ่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมปลายแบริ่งแบบนี้หาที่ไหนได้นะครับผม ก็ต้องเป็นธนากร Fishing Channel แล้วก็
ชิลฟิชชิ่งครับผม
ชิวฟิชชิ่งเท่านั้นนะครับผมจัดให้แบบนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชม มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยไม่ต้องโอนไม่ต้องโอนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
จ่ายเงินสดที่บ้านเลย
จ่ายเงินสดกับขนส่งได้เลยจ่ายเงินกับขนส่งได้เลยนะครับผมไม่ต้องโอนไม่ต้องโอนนะครับผมจะ
ครับผมสะดวกสบายมาก
สะดวกสบายกับท่านผู้ชมหลายคนนะครับเพราะว่าเคยเจอนะครับบางเพจบางอันนี้ผมไม่ได้บักเขานะครับผมคือโอนตังมาก่อนนะครับของไม่ส่งนะครับไม่มีของก็ไม่แจ้งท่านผู้ชมนะครับก็คือผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมสบายใจในจุดนี้นะครับก็คือซื้อจากผมจ่ายตังกับขนส่งได้เลยนะครับผมถ้าไม่เห็นของ มาโพสต์ใน YouTube ผมหรือว่ามาโพสต์ในเพจผมก็ได้ว่าร้านผมโกงนะครับถ้าผมโกงจริงผมขอยอมรับนะครับแต่ว่าผมเปิดเผยทุกอย่างนะครับผม statement ผมมีนะครับผมหน้าร้านผมมีแล้วก็ของมีจริงนะครับไม่มีก็บอกไม่มีนะครับผมไม่ต้องรอนะครับถ้าบอกว่าของใกล้เข้ามารอได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีของ
ก็บอกว่าไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับผม
ครับผม
ก็บอกว่ามันจะเข้ามาในนี้ก็คือไม่ให้ลูกค้ารอนะครับ นะผมจะขายของด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับผมเพจน้องชายผมก็ต้องโตไปทุกอย่างทุกที่นะครับผมนะเพราะว่า
เราขายของด้วยความซื่อสัตย์เนาะ
ใช่เพราะว่าพวกเราจะหาตังกับ คนอื่นก็ต้องทำให้เจ้าของตังสบายใจที่สุดนะครับพร้อมที่จะจ่ายกับพวกเราด้วยความสมัครใจนะครับผมไม่ได้ไปบังคับนะเพราะว่านะครับผมขายของโปร่งใสทุกอย่างนะครับผม statement ผมมีนะครับแล้วก็โปร่งใสทุกอย่างสามารถหรือว่าท่านผู้ชมไม่สบายใจก็ทักหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมโทรมา รับสายตลอดผมจะเป็นคนรับสายเองไม่งั้นก็แอดมินจิมหรือว่า แฟนผมนะครับผมจะเป็นคนรับนะ ผมบอกไว้ก่อนโอเคขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนแล้วก็มารับชมให้กำลังใจนะครับผมจะสรรหาสิ่งของดีๆมารีวิวให้ดูนะครับผมว่าอันไหนเหมาะสมกับงานประเภทไหนอันไหนดีอันไหน โอเคไม่โอเคยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากช่องน้องชายผมด้วยนะครับ
ชิลฟิชชิ่งครับ
ชิลฟิชชิ่งนะครับผมจะเป็นรีวิวเหยื่อปลอมคันชิงหลิวซะส่วนมากนะครับส่วนรอกคันผมจะเป็นคน รับ รีวิวเองนะครับผมส่วนมากเหยื่อปลอมจะเป็นน้องชายแล้วก็คันชิงหลิวนะครับ ผมจะให้เขาทำในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าลำพังผมตัดต่อตอบแชทหรือว่าอะไรของผมคนเดียวมันก็ทำไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยวให้น้องชายแบ่งตลาดไปคนละแบบนะครับขอบคุณมากที่อุดหนุนกันนะครับแล้วก็ให้ความสนับสนุนพวกเราเสมอมานะครับผมถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็ไม่มีผมในวันนี้นะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะหาผลงานดีๆสินค้าดีๆราคาคุ้มๆนะครับมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูตลอดไปนะครับผมขอบคุณมากวันนี้ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมมากๆนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อ้าว ทำอะไรอ่ะ เอาละครับผม ดูครับ action คันครับ
อันนี้ต้องโยน safe ครับเพราะว่ามันเป็นคันตกปลาเก็ตครับ
ทำไมต้องโยนนะครับ
มันเป็นคันตกปลาเก็ตครับ
โอ้ action คันครับ
นี่โฮชินะครับ
น่าจะตัวเล็กเนาะ
ไม่เล็กนะครับผม
เล็กไหม
ดูจากไซส์ครับ
อุ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยลงยันโคนครับ ลงยันโคนครับ เราจะไม่ทิ้ง safe อีกครั้งครับ มันจะค่ำแล้วครับท่านผู้ชม โฮชินะครับ action สวยไหมครับ โอ้
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ว้าว โอ้โห มา นี่ครับ ทดลองให้แล้วครับคันโฮชิครับผม คันโฮชินะครับ สวายที่นี่นะครับผม พอมันกินเหยื่อนะครับผม มันแทบจะไม่วิ่งออกไปข้างหน้าเลยนะครับ เพราะว่ามันรู้งานครับสวายที่นี่นะครับคนตกบ่อยนะครับผมพอกินชิงหลิววิ่งแถข้างอย่างเดียวเลยครับผมไม่วิ่งออกข้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นคันโฮชินะครับจากค่ายแบ็คฟ็อกนะครับตูดอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้ผมเอาระยะ 4.5 มาตกนะครับผม เดี๋ยวจะลงในช่องนะครับผมธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับแล้วก็ช่องของน้องชายก็คือชิวฟิชชิ่ง ชื่อช่อง YouTube ของน้องชายนะครับหรือว่าเพจนะครับผมเปิด อีกเพจหนึ่งก็คือ เพจอะไรนะ
อุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทางบายธนากรฟิชชิ่ง
นั่นแหละครับผมอีกเพจหนึ่งนะครับผมเปิดคู่กับผมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปลงทั้ง2เพจนะครับติดตามได้นะครับผมมีผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับผมส่วนมากชิวฟิชชิ่งนะครับจะรีวิวเป็นคันชิงหลิวแล้วก็เป็นเหยื่อปลอมซะส่วนมากนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามชมกันนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายไปแล้ว